ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ชยมังคลานิมาราธิเรกมะมิโย ทวิธินาสิตวามุนินโท สันเตชะสาภวตุเตชยมังมาตาโพตังทาวังกิจังธรรมสัมโมเสกวิธินาชิตวามุนินโท เอตกะธรรมติหาตสุรารุนันตังตาวันนิโยจนะปะทังอุริมาลวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาดมุทารังอิวะคาทินิยาจิจายทุนทวจนังจวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัทธาพิโรติกมนังอติอันทโพ ตุเตชยมังคลานิโกกาภเทวตุเตชยมังคลานิเอ ตาปิพุทธชยวัตินาทิเมสรเตมตันติ อิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโม ขังสุขังอธิกามยนโรสปัญโย เรตวาปารมีสัพพันปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวันทโนเอ วังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันตังเกสีเสปะทวิโภคะเลอเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
แต่บางคนบางท่าน จะมาทำวัดเย็น กับพระ เย็น กับพระประจำนั่งสมาธิประจำ บางศีล ก็มี ศีลสี่ ศีลศีลใหญ่เลย แล้วก็ทำบุญ บุญบุญ เราก็รู้แล้ว ว่าคืออะไร ทำอย่างไร แต่เรารู้จักเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าเป้าหมายไม่ครบ ผมจะทบทวนให้ฟัง ถ้าเราทำอะไรไม่มีเอาจากตัวเราก่อน ตัวเรานี่ภาษาพระเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าบางคนก็ครบ บางคนก็ไม่ครบ ขันธ์ที่หนึ่งคือรูปนี่คงมองเห็น แต่ขันธ์อีกสี่ขันธ์นี้ มีแต่ชื่อ ไม่ปรากฏ ทั้งนอกขันธ์ห้าแล้ว ก็เป็นสองจิต อยู่ด้วยกันเมื่อไร เมื่อนั้นชีวิตเป็นคนเดียว แต่การพูดถึงว่า ชีวิตมันสั้น ในพุทธกัปนี้ มีพุทธ มีพุทธ ฟั งและคิดดู แล้วท่านจะเข้าใจมีเป้าหมายอะไร ระดับต่ำก็คือภูมิสี่ นรกเปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นแสดงว่า เปรตภูมิของเปรตมีแค่ ข้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราผิดข้อหนึ่ง ก็เราก็เหลือเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น ระดับสูง ก็มีเทวดาไปใส่บาตรประจำวันเสาร์อาทิตย์ทุกครั้ง บาง คนก็บอกว่าจะมาวัดประจำ เช้าเย็นแล้วแต่ความพร้อม บางคนก็มานั่งภาวนากับพระสวดมนต์กับพระ ล้วนแต่ทำสิ่งที่ดีทั้งนั้น ให้รีบกอบโกยเอา เพราะบุญเบา บาปหนัก ถ้ามีบาปมากๆก็ดึงก็ดึงเราไปสู่ภูมิสี่ นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีบุญมากก็ดึงเราไปสู่มนุษย์
ยันติเตสังอุปัสสโมสุโข ยามาริสุจมาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมตาสังสโย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเต มะตะกะภัตตานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โนภันเต ภิกขุสังโฆ มะตะกะภัตตานิ ปังสุกูระจีวรานิคันหาตู อัมหากันเจวะ ทีนันจา ยาตกานัง ยะ สุขายะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ทาน ผ้าบังสุกุลจีวร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งมัตตกาภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน ผ้าบังสกุลจีวร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านเหล่านั้น ถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ